สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่ในรายการเสียงตามสายประจำวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านอยู่กับกระผมนายวิกันทกาศ นักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ
และดิฉัน นางสาว พิญญพัฒน์จองคำ ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้ค่ะ
ช่วงแรกของวันนี้นะครับ กับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ วันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะทำงานประเมินสถานศึกษาตามโครงการประกันคุณภาพภายใน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ออกประเมินสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านแม่ละยาง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกก เพื่อให้ศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละดำเนินงานตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติอย่างต่อเนื่องครับ กิจกรรมถัดไปนะครับ วันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ ได้นำรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ออกปฏิบัติหน้าที่ ฉีดพรมสนามฟุตบอลแม่ออกฮู หมู่ที่ เก้า ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากครับ กิจกรรมถัดไปขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับบริการประชาชน เพื่อการตรวจสอบข้อมูล รูปแปลงที่ดิน และข้อมูลของราษฎรผู้ครอบครองที่ดิน ภายในขอบเขตพื้นที่จะดำเนินการจัดที่ดินทำกินให้กับชุมชน ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าท่าสองยาง จังหวัดตาก ให้ผู้ที่มีรายชื่อ หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ เก้า พร้อมกันในวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา เป็นต้นไปนะครับ ณ วัดแม่ละไทย และส่วนผู้ที่มีรายชื่อ หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก หมู่ที่ เจ็ด หมู่ที่ แปด และหมู่ที่ สิบ พร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ณ วัดแม่ละไทย ทั้งนี้นะครับ ทุกท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อที่ผู้ใหญ่บ้านของแต่ละหมู่นะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละได้ส่งรายชื่อดังกล่าวให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับ ช่วงต่อไปนะครับ มารับชมรับฟังช่วงสาระน่ารู้กับน้องเอ็มนะครับ
รัฐบาลเตือนประชาชนผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ระวังถูกแอบอ้างสวมสิทธิ์ กรมบัญชีกลางได้รับแจ้งจากสำนักงานคลังจังหวัดต่างๆว่า ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หลายรายไม่สามารถใช้สิทธิสวัสดิการได้ เนื่องจากถูกแอบอ้างใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าข้ามพื้นที่ อย่างเช่นต่างจังหวัด โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเป็นผู้ใช้สิทธิ์ดังกล่าว และให้ระมัดระวังการใช้บัตรสวัสดิการ อย่าใช้วงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ซื้อของหรือแลกของจากรถเร่ ย้ำเตือนผู้ที่สวมสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ มีโทษทางอาญาและทางแพ่ง เผยยอดจากเงินสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคม จำนวน
จำนวนทั้งสิ้นนะครับ สี่พันเก้าร้อยหกสิบหกจุดสี่หก ล้านบาท ซึ่งกรมบัญชีกลางเผยผลการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยหกสิบหกจุดสี่หก ล้านบาท มีรายละเอียดดังนี้นะครับ
สวัสดิการแห่งรัฐให้เป็นวงเงิน บัตรประจำตัวประชาชนได้แก่ หนึ่ง วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภค จำนวน สี่พันสิบหกจุดสี่ห้า ล้านบาท สอง วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม จำนวน สามร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าสี่ ล้านบาท สาม วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านบาท รวมจำนวนเงินสวัสดิการที่ให้เป็นวงเงิน วงเล็บบัตรประชาชน จำนวน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาท สวัสดิการที่ให้ผ่านระบบพร้อมเพย์ บัตรประจำตัวประชาชนได้แก่ มาตรการเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนเงิน สองร้อยห้าสิบจุดหกหนึ่ง ล้านบาท สวัสดิการที่จ่ายตรงให้ผู้บริการประกอบด้วย หนึ่ง มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สองร้อยหนึ่งจุดสี่สี่ ล้านบาท สอง มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา ยี่สิบสามจุดหกหก ล้านบาท จำนวนเงินสวัสดิการที่จ่ายตรงให้ผู้บริการจำนวน สองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า หรือ คอลเซ็นเตอร์ กรมบัญชีกลาง ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ในวันและเวลาราชการค่ะ
ยังไงก็ตามนะครับ ฝากพี่น้องประชาชนตำบลแม่หละ เฝ้าระวังใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ระวังถูกแอบอ้างสวมบัตรสวมสิทธิ์นะครับ และไม่ควรใช้บริการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับรถเล่นะครับ จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายในวันนี้ ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือทางเพจ Facebook อบต.จุดแม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สามศูนย์ ห้าเจ็ดเก้า ทางโทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ สารบัญ underscore ตาก แอท แม่ละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสายออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปและท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ
สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบกัน ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเรา ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ